เปิดเทปพาไปเที่ยวด้วยการร้องไห้ครับอาธิร้องไห้เพราะอะไรหรือเปล่า แม่ ออกสื่อไม่ร้องด้วยนะเอาละครับคุณแม่หยุดการปั๊มนมนะครับอือป่ะ
ใช่
มีคนอื้อเลยร้องนี่เอง
ไม่ต้องร้อง
อ่ะ หยุด เรากำลังเดินทางไปบริษัทโคตรครูที่จะไปตรวจดูออฟฟิศของป๊าป๊านะครับกับลุงโอ๊ตยังไม่ทันถึงไหนเลยขี้แตกกลางทางครับผม เสร็จแล้วนี่ไงนี่หม่าม้าเช็ดให้อยู่ครับ
กลิ่นใช้ได้เนาะ
ได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับประจำตำแหน่งครับจอดรถออกครับ
ถ้าหนูไม่นั่งรถก็ไปไม่ได้นะลูกมันก็ต้องจอดอยู่กับที่แบบนี้นะ
เป็นเด็กต้องนั่งคาร์ซีทสิครับ
เราเนี่ยช้าเนี่ยแล้วลุงโอ๊ตก็หาว่าเราสาย
โอเคนะพร้อมแล้วเนาะถึงออฟฟิศแล้วแต่คนนั้นจะไม่มาเอาถ่ายไปถ่ายกันมาอย่างเงี้ยเหรออันนี้รายการหนึ่งทางนี้แม่แยมเองอีกรายการหนึ่งส่วนคนตัดก็อยู่ทางนี้เอาตัดคนเดียวไปเรื่อยๆไปมึงอะ
โหยหาความรักความเมตตา
ว่าจะกี่รายการก็ตัดเข้าไปเดี๋ยวนี้พาลูกไปไหนซีไลฟ์มีอะไรบ้างมีฉลามอย่างเดียวอ้าวดีใจเรื่องฉลามหรือดีใจเรื่องอะไรอ่ะ
ได้เล่นได้
หน้าเหมือนใครอ่ะ
หน้าเริ่มเหมือนพี่แยมแล้ว
ดีเอาจริงไม่เหมือนพี่ตั้งแต่แรกแล้วนะแค่ตาที่เหมือน
ตา นาง ปากด้วยปาก
วันนี้พาทีมาไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปซีไลฟ์ไงแต่นี่อยู่ที่ออฟฟิศโคตรคูล
ไม่นะเนี่ย ออฟฟิศใครอ่ะ
ออฟฟิศของพี่ไง พี่เป็น CEO ที่แม่งพยายามจะถ่าย
CEO ที่ไม่เข้าออฟฟิศแล้วก็ไม่มาออกรายการด้วย
ไม่ใช่ไม่มาออกมันนะถ่ายเองโดยที่ไม่บอกเลยเนี่ยมันกำลังถ่ายแล้วเนี่ยแล้วมันเจอพอดีเนี่ยมันถ่ายแล้วรายการอะไรเนี่ยบอกนะเด็กโง่ตู่
จ๋า
เราอีกคนนึงนะเราไม่เคยบอกพี่นะจะไล่พี่ออกใช่ไหม
มันเป็นแผน
มึงอีกตัวนี่มึงอีกตัวนี่ตัดไม่เห็นกูเลยเอามาแปะแปะบ้างก็ได้
นี่รายการอะไรคะเนี่ย
แม่แยมเองไง
อ้าวแม่แยมเองแล้วพ่อคะ
พ่อเป็นคนถ่ายห้ามเห็นนะเห็นได้เฉพาะตอนมีลูกค้าเท่านั้นพอมีลูกค้าจะเห็นพี่แต่ถ้าไม่มีลูกค้าก็คือเห็นแค่แม่แยม
ซื้อได้ด้วยเงินเหรอคะคุณ
ซื้อได้ด้วยเงินครับ มาถึงแล้วกินข้าวก่อนเหรอเดี๋ยวค่อยไปใช่ไหมจะเป็นลมแล้วฮะ
ถ้าไม่กินก่อนลงไปก็กินฉลามวันนี้อ่านไลน์กรุ๊ปเหรอ
เลวคุณแม่ไม่ดีมีเสื้อมีกางเกงสีเดียวกับลูกโดยที่ไม่บอกพ่อพ่อก็กางเกงสีดำรองเท้าดำยังดีมีเสื้อกลมขอบคุณอาลีที่ส่งมาให้นะฮะกินข้าวกับลุงโอ๊ตก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นโลมาเอ้ยเล่นประวานเอ้ยโอ๊ยเล่นอะไรวะ
ฉลาม
เออ
เดี๋ยวเอานิ้วพ่อไปแหย่ได้ปะ
พี่หย่อนตัวแม่ลงเลยได้ป่ะเอาแม่ลงไปเลยได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้ำล้น
อ๋อไม่กินด้วยเหรอฉลามอ่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน นี่แล้วมองลุงโอ๊ตด้วยสวัสดีครับด้วยยัง
ยี่ห้ออะไรฮะเนี่ย
พิชชี่
พิชชี่
พี่ชี่ส่งมาให้นะแต่ก็ยังไม่ได้เข้าเต็มตัว
ซื้อเลยครับเดี๋ยวให้อาทิแบบบีบลาดตัวเลยครับ
อุ๊ยดูสาวโต๊ะนั้นสวยไหมนะ
ใช่ในกรมสายไม่รู้กรม
สาวสวยไหมนะ
เดี๋ยวโตแล้วเดี๋ยวลุงพาไปเที่ยวนะตอนนี้พักก่อน
ตอนนี้ให้ไปกับพ่อก่อนเนาะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอามางอแงแล้วงอแงแล้วงอแงแล้ว เด็กๆนวดอย่างนี้แหละโตมานวดอย่างนี้
พอโตเหมือนพ่อ
โตโน่นนี้ ชอบนวดเหรอเราฮะ
ถึงแล้วนี่ Sea Life Bangkok Ocean World
อยู่ที่ไหนอะ
สยามพารากอนค่ะ
แล้วทำไมถึงทั้งถ่ายทั้งอุ้มคนเดียวล่ะครับเนี่ย
ไม่กี่ทีจะหลับแล้วด้วย
เกือบหลับแล้วอะเที่ยวก่อนลูก
เกือบหลับแล้วแล้วเห็นปลาดีใจอ่ะ
ไงนีโม่นีโม่ขวานี่
จะแฟนคลับค่ะ
โอ้ยิ้มแย้มยิ้มยิ้มเอาหาวหาว
ปลาเรียกปลาใหญ่เลยอ่ะ <laughs> กรี๊ด ตื่นเต้นเปล่ามองตามเลยอ่ะ
เออ
นี่ดูนี้ปลาแนวตั้ง
จริงๆชื่อว่า
ปลาใบมีดโกนจ้า
มีอะไรทำให้ลูกตื่นเต้นได้บ้างเนี่ยฮะ
ยังเลยอ่ะ
อ่ะไปเรื่อยๆลองดูอันนี้ตื่นเต้นไหมอันนี้ตื่นเต้นไหม
นิ่ง เสียวอ่ะ
ข้างล่างครับ เอาละเริ่มละเริ่มละ
เริ่มเลย
เริ่มง่วงละ นั่นไงเพนกวินอยู่ข้างล่าง
อีแม่ตื่นเต้นกว่าลูก
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าระหว่างลูกกับแม่ใครตื่นเต้นกว่ากันนะน่าจะเป็นแม่มากกว่านะลูกไม่มีอาการสักแอะเลยตอนนี้
ปนินเผาเกลือ
ทำไมเอามาขีดอย่างนี้เนี่ยแล้วไปถ่ายเขาแล้วเอาเขามาเผาเกลือบ้าเปล่า แม้แต่ตัวหน้าทิก็ยังคงไม่ตื่นเต้น สิ่งที่ตื่นเต้นกว่าคือทิจะหลับแล้วครับ
นี่ไงเพนกวินเพนกวิน
ลักษณะเหมือนแม่จะ enjoy มากกว่าลูกว่ะ
เห็นไหมเพนกวินอ่ะบอกเพนกวินว่ายน้ำโชว์หน่อยเร็ว
ได้ไหมลูก
ชอบชอบ คุณคะ
เกิดอะไรขึ้นน็อกเหรอน็อกมืด
เพนกวินว่ายน้ำอ่ะ
แล้วลูกอยู่ไหนเนี่ย
ลาบก็ต้องรบกวนหญิงค่ะ
ฝาก กลายเป็นพี่เลี้ยงซะอย่างนั้น
รบกวนฟังอาทิหน่อยนะแป๊บนึง
แม่ไปไหนอะ
ดูเพนกวินเพนกวินน่ารักอ่ะ มานี่หน่อยดิ
ฟินไหม
ฟินมาก
อ๋อพาลูกมาฟินนะเนาะ
ใช่ลูกสนุกอันนี้คือสนุกนะ
สนุกแล้วใช่ไหม
สนุกแล้ว
แต่คือมันแบตหมดกลางอากาศแค่นั้นเอง
มันไม่ไหวแล้วจริงๆใช่แต่ที่หน้าตานิ่งนี่คือสนุกมากมากมากเฮ้ยน่ารักค่ะดูดิกระบอกสะพานเพนกวินน่ะน่ารักค่ะดูดิแต่ว่ามันนิ่มมากเลยนะดูดิมันเกาะ
ขอบคุณหญิงนะฮะที่มาวันนี้ทำให้เราได้ถ่ายกัน่
ใช ถ้าไม่มีน้องหญิง
เพราะห้ามถ่ายเนาะ
ตายแน่ๆเฮ้ยปลาบู
เลือกเอง บูบ้าเลยฉลาม
เฮ้ยพี่น่ารักนะไว้แบบเนี้ย ที่ช่วยแม่ด้วย อย่างเงี้ย
เฮ้ยข้างหน้าจ้างคนถ่ายเนาะส่วนลูกนั้นก็ยังคงหลับจ้าไม่รู้เรื่องจ้าสนิทแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหเจ้าหมึก
ปลาหมึกเด็ดเดียวจ้ะ
นี่นะเมื่อกี้นะปลานิลก็จะไปเผาเกลือนะปลาหมึกก็ไปแดดเดียวอีก เรียบร้อย
จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ Sea Life Bangkok Ocean World ค่ะ สยามพารากอนค่ะ
ลูกสนุกไหม
สนุกมาก
อาการเป็นยังไง
อาการนิ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเขาสนุกแบบสนุกมาก สนุกแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วเขาก็ตื่นเต้นสุดๆ จนน็อกไปเลยจ้า
น็อกจ้าเดี๋ยวไว้มาใหม่เนาะพาเขามาใหม่
เดี๋ยวไว้มาใหม่ เพราะว่าเขายังไม่สุดจ้ะ เจอกัน EP หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เป็นอะไรลูก ฮะลูกเป็นอะไรเจ๊ เป็นอะไรนั่น เล่นโทรศัพท์อย่าใกล้มากไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าใกล้มากไม่เอาไม่ดีไม่ดีลูกอาทิตย์9 เดือนแล้วครับอาทิตย์สวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ครับผม9 เดือนแล้วครับ bye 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 โอเค ตบมือ